คนไข้นะฮะมีอาการนิ้วล็อกนะของนิ้วกลางเนี่ยตรงตำแหน่งนี้ที่ปวดคือตำแหน่งตรงนี้ กับอันที่สองคือชามือเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดจากใช้งานเยอะเนาะพอใช้งานเยอะๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เส้นประสาทตรงข้อมือตรงเนี้ยที่มีการอักเสบได้ กับอันที่สองคือบางทีไปยกของหนักหรือว่าไปบีบจับนู่นจับนี่อะไรเงี้ยก็เลยทำให้เกิดการอักเสบปลอกหุ้มเส้นเอ็นนะลองกำเหยียดที่ครับกำเหยียดอันนี้งอได้ยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เนาะเหยียดเหยียดสะดุดนะงอเฉพาะนิ้วกลาง เหยียดดิ อ่าโอเคยังงอได้ไม่สุด นะเดี๋ยวเราเราดูกันนิดนึงนะ นิดเดียวนะจ๊ะ ตอนนี้คือเส้นเอ็นเนาะ อันนี้คือเส้นเอ็นนะครับอันนี้คือที่มันอักเสบคือดำๆตรงนี้ที่มันมีการอักเสบของพังผืดนะนี่เดี๋ยวเราจะฉีดยาเข้าตรงนี้แล้วไปเลาะพังผืดตรงนี้ออกนะ ตรงนี้ นี่เราฉีดยาชาให้ก่อนเนาะ เห็นเข็มไหมเนี่ยยาวิ่งเข้าไปตรงนี้นะจ๊ะ เห็นเข็มไหมจ๊ะ
เห็นค่ะ
เนี่ยเราไม่ได้ฉีดเข้าเส้นเอ็นเนาะ ในตำแหน่งตรงนี้ที่มันเป็นล็อกตรงนี้
อ๋ออ๋ออันนี้ตรงนั้นปวด
นิดนึงตรงนี้ที่มันเจ็บใช่ไหม นิดเดียวนะเราพัดเข็มเข้าไปนิดนึง เนี่ยตรงตำแหน่งนี้นะที่มันเป็นพังผืดนะจ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะตึงๆนิดนึงนะจ๊ะ นี่นะที่ตัดอยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ตรงนี้ที่มันฝืดๆไม่เจ็บแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมเราเราไม่ได้ไปทำลายเนื้ออื่นเนาะเราเข็มจะอยู่บนเส้นเอ็นนี้ตลอดนะ ในตำแหน่งตรงนี้ที่มันเป็นพังผืด เหยียดดิฮะ
อ่ะค่ะ
เหยียดดิล็อกอยู่ไหม
ไม่ล็อกค่ะ
ล็อกอยู่ไหมเหมือนทุกทีมันมีอาการอยู่ไหม ไม่มีแล้วเนาะกำเหยียดได้สุดนะจ๊ะ โอเคเนาะเสร็จแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
จบข่าว